สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert อีกเช่นเคยนะครับ นันท์ภัสกรนามนี้แปลว่า ผู้สร้างแสงสว่างแห่งความสุข เพราะฉะนั้นชีวิตของจิมจึงมีแต่ความสุข และปราศจากความทุกข์เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะจิมมีความสามารถในการที่จะสามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ทำให้อารมณ์ของตนเองนั้นมีแต่ความสุขและปราศจากความทุกข์ในที่สุดนะครับ
วันนี้จิมจะมาพูดถึงในเรื่องของวิธีดึงพลัง ของคุณไม่ให้ตกในช่วงวิกฤตการณ์นะครับ สิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ขึ้นในชีวิตของคุณก็คือก่อนนอนนะครับ จงเขียนเป้าหมายทุกวัน วันละ 1-10 อย่าง อะไรที่คุณต้องการที่จะทำเป็นหลักยึด นะครับ ที่จะทำให้จิตของคุณเนี่ย สูงขึ้นไปนะครับ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้อยู่อย่างมีความหวัง นะครับ และตอนเช้าก็ให้คุณอ่านเป้าหมายของคุณว่าคุณจะทำยังไงนะครับ ให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะครับ และถ้าคุณมีเป้าหมายเพิ่มเนี่ยก็ให้เขียนเป้าหมายของคุณนั้นลงไป มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณมีชีวิตอยู่ไปทำไม นะครับ ตอนเช้าให้อ่านเป้าหมายที่คุณเขียนว่าวันนี้ คุณอยู่ไปเพื่ออะไร และมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายนั้น เพราะว่าธรรมชาติของจิตของมนุษย์เราเนี่ยจะตกอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องหมั่น ดึงขึ้นไปนะครับ ด้วยการอยู่อย่างมีความหวัง ด้วยการเขียนเป้าหมายลงไป นะครับ วันละ 1-10 อย่าง 1-3 อย่างก็ได้ ตามที่คุณมีหวังนะครับ แล้วเขียนเพิ่มไปเรื่อยๆทุกวันที่คุณมี นะครับและ คุณก็ มาทบทวนว่าคุณจะทำอย่างไรให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างสำเร็จนะครับ มันจะเป็นหลักยึดเหนี่ยวที่จะทำให้ คุณเนี่ยขึ้นไปอยู่ในที่สูงนะครับ เพื่อทำให้คุณเนี่ยอยู่อย่างมีความหวัง นะครับ ด้วยจิตที่ถูกดึงขึ้นไปในที่สูงของคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อน นะครับ
สำหรับท่านที่สนใจ Ebook คนมีความสุข เขียนโดย จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ก็สามารถสั่งซื้อ Ebook เล่มนี้ได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า Ebook คนมีความสุขเล่มนี้เนี่ย จิมก็ได้เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะปรับทัศนคติของตัวคุณ จากการเป็นคนคิดลบให้กลายเป็นคนที่คิดบวกทำให้มีชีวิตที่มีแต่ความสุขตลอดไปเช่นเดียวกันกับจิมและปราศจากความทุกข์ด้วยนะครับ และสำหรับท่านที่มีความเครียดความทุกข์ปัญหาชีวิตอยากจะฆ่าตัวตายหรือว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปในโลกนี้อีกแล้วหรือว่ารู้สึกว่าชีวิตของตัวคุณมันมีแต่ปัญหาอะไรบางอย่างแล้วก็แก้ไม่ออกแก้ไม่ตกแล้วมันทำให้คุณไม่มีความสุขเนี่ยคุณก็สามารถที่จะโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ นันท์ภัสกรณ์ได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้กับตัวคุณได้ ในทางออกที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับและทำให้ชีวิตของตัวคุณหายเครียดแล้วก็หายทุกข์ได้อย่างแน่นอนด้วยครับ นอกจากนี้จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert นั้นยังเป็นหมอดูผู้ที่เคยทำนายดวงชะตาให้กับผู้คนมากมาย มากกว่าหลายพันดวงด้วยกันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีประสบการณ์การทำนายมากกว่า 28 ปี ดังนั้นจิมมี่ นันท์ภัสกรจึงสามารถรักษาผู้ป่วยผู้เป็นโรคซึมเศร้าต่างๆได้ให้หายขาดจากการคิดฆ่าตัวตายมาหลายคนแล้วนะครับ และนั่นเองเป็นสิ่งที่ทำให้จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองเป็นอย่างมากที่ได้ช่วยเหลือผู้คนทั่วโลกให้ปราศจากการคิดสั้นหรือฆ่าตัวตายนะครับ และยังสามารถช่วยบำบัดอาการซึมเศร้าของคนที่เป็นทุกข์ให้มีแต่ความสุขเพิ่มมากขึ้นตลอดไปอีกด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ผลิตคลิปการกุศลดีๆแบบนี้เพื่อคอยแก้ปัญหาโรคซึมเศร้าความทุกข์และความเครียดให้กับตัวคุณมีแต่ชีวิตที่มีความสุขต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และ จิมก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและปราศจากความทุกข์ตลอดไปในชีวิตด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ